ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านของเราเปิดแล้วนะครับ ช่วงนี้จะเงียบๆไปนิด แต่ก็ยังขายได้ดีทุกวันนะครับ รายการลุ้นโชคนะครับ ตอนนี้รายการลุ้นโชคของเราจะมีให้เลือกมากมายนะครับ หลายรุ่นมากเลยนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้ผ้าใหม่ๆเข้ามาหลายรุ่นนะครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้นะครับ ร้านอยู่ถนนนวลจันทร์นะครับ หาไม่ยากนะครับ รายการลุ้นโชคมีเยอะนะครับ ช่วงนี้ มีให้เลือกหยิบได้เลยนะครับ ประมาณห้าสิบกว่ารุ่นนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ สองแถวสามแถวเลยนะครับ สามแถวนู่นเลยนะครับ ท่านใดว่างก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ ร้านอยู่ถนนนวลจันทร์นะครับ รายการลุ้นโชคมีหลายหลวงพ่อนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ หรือจะเป็นพวกเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองคำก็มีมากนะครับ หลายรุ่นหลายหลวงพ่อนะครับ เยอะแยะเลยครับ เนื้อหลักๆมีห้าหกร้อยเหรียญนะครับ เยอะมากครับ มีหลายตู้นะครับ ที่ร้านเรานะครับ มีตู้ผ้าประมาณสามสิบกว่าตู้นะครับ เต่าหลวงปู่หลิวก็มีมีนะครับ สุขใจหกสามมีทุกรายการเลยนะครับ เยอะเลยครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับผม อยู่ถนนนวลจันทร์ร้านเปิดทุกวันนะครับ เปิดประมาณนี้นะครับ เจ็ดโมงถึง หกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ หาไม่ยากนะครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ ราคาของผมจะเป็นราคาขายส่งนะครับ เอาไปขายต่อได้กำไรแน่นอนนะครับ ตอนนี้รายการลุ้นโชคก็เข้ามาใหม่ๆหลายรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อพัดนะครับ อันนี้ก็กำลังจะเตรียมส่งหลายกล่องอยู่นะครับ หลายหลายลังนะครับ อันนี้สองสองลังนะครับ เดี๋ยวเช้านี้จะเริ่มส่งให้นะครับ อันนี้เจ้านี้อีกเจ็ดเจ็ดลังนะครับ เมื่อวานมีพระใหม่เข้ามาสามรุ่นนะครับ เมื่อวาน ท่านใดว่างก็แวะมาชมนะครับ มาเลือกซื้อได้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ยังไงก็ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะครับ รัชกิจพระใหม่นะครับ ขอบพระคุณมากครับ